สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้นางคือเบิ่งทรงหน้าตาบวมๆแท้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่งตื่นนอนโอ้บ่แม่นเพิ่งตื่นนอนดอกตื่นนอนมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ก็ยังบ่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟันนะก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ยังบ่ทันได้ออกไปไหนแม่พี่น้อง เอ่อกินข้าวเช้าเพิ่งแล้วค่ะ ตอนนี้พะอ่ามาพักผ่อนอยู่กูนค่ะ กูนแคมปิ้งเนาะพี่น้องเนาะหน้าบ้านอ้วน <laughs> อ้วน ค่ะ ก็มาพักพัก พัก เอ่อจะว่าเอิ้นพักร้อนพักหนาวอิหยังก็เอิ้นๆไปเถาะ <laughs> หยุดอาทิตย์หนึ่งค่ะหยุดเรียนอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งทั้งอาทิตย์เลยบ่ได้ไปเรียนค่ะพี่น้องค่ะหยุดช่วงเทศกาลอ่า Høst ของนอร์เวย์นะคะ หรือว่าอ่าอ่าฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ผลิที่ว่า กำลังสิเข้าหน้าหนาวอะค่ะ มันก็จะมีฤดูใบไม้ผลิก่อนเนาะค่ะเนาะ ประเทศนอร์เวย์จะมีสี่ฤดูพี่น้อง summer นะเอาอ่า winter อ่า winter ก่อน winter vår vår นี่ก็คือเบิดหนาว เบิดหนาวจะเข้าร้อน ฤดูฤดูอ่าอิหยังวะหิมะกำลังจะละลาย หิมะกำลังละลาย แล้วก็คนเริ่มเฮ็ดอ่าปลูกปลูกพืช ปลูกพืชจั่งซี้น่ะปลูกพืช เตรียมปลูกพืช แล้วก็ winter winter คือหน้าร้อนพอหน้าร้อนแล้วก็หน้า høst høst ก็คือหน้านี่แหละ ใบไม้ ใบไม้หล่นใบไม้ผลินั่นแหละค่ะ อืมค่ะ นางก็หยุดเรียนอ่าอาทิตย์หนึ่งก็เลยมามากูนกันพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะ จะมาเล่าให้ฟังต่อเรื่องที่นางไปอ่าไปหาหมอนะคะ ไปหาหมอไปหาหมอตรวจภายในพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็เล่าไปแล้วคร่าวๆแต่ว่าเล่าแบบรีบๆเนาะอยู่ในห้องเรียนนี่ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกอีกอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะนี่เป็นครั้งแรกที่นางอ่าไปหาหมอไปหาหมอตรวจภายในตอนแรกก็บ่ได้ตั้งใจที่จะไปตรวจหรอกแต่ว่ามีแผนที่จะไปตรวจอยู่แล้วเพราะว่าผู้หญิงเราจะต้องไปตรวจทุกปีพี่น้อง เมื่อก่อนนี่ก็เคยไปตรวจอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเคยเคยไปตรวจอยู่เมืองไทย ไปตรวจเช็กตรวจอิหยังอะนั่นแหละค่ะ พอมาอยู่นี่ก็จนกว่าจะได้ไปหาหมอก็ พออีนางมาแต่งมาแต่งงานอยู่นี่แล้วแม่นบ่มาด้วยวีซาอ่าวีซาคู่หมั้นจากประเทศไทยมาด้วยวีซาคู่หมั้นคู่หมั้นนี่ก็คือยังบ่ทันได้แต่งนะคะ มาด้วยวีซาคู่หมั้นพอวีซาคู่หมั้นมีมีกำหนดอยู่หกเดือนพี่น้อง วีซาคู่หมั้นมีกำหนดอยู่หกเดือนเนาะค่ะ พอครบหกเดือนคันเราอยู่ในนอร์เวย์ภายในหกเดือนว่าภายในหกเดือน แล้วเราบ่ได้แต่งงานจั่งซี้เนาะไอ้ นางก็จะต้องกลับไปเมืองไทย กลับไปเมืองไทยเพื่อที่จะเฮ็ดวีซารอรอเวลาเฮ็ดวีซาขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าภายในหกเดือนที่เราที่เราอาศัยอยู่กับสามีอยู่นอร์เวย์เนี่ย แล้วเราแล้วเราเราสามารถเราสามารถแต่งงานกันได้ คันเราแต่งงานกันภายในหกเดือนจั่งซี้เราก็จะได้เฮ็ดวีซาใหม่ก็จะได้อยู่ต่อ แต่ว่าต้องเฮ็ดวีซาใหม่ก็คือวีซาแต่งงาน เปลี่ยนจากวีซาคู่หมั้นเป็นวีซาแต่งงาน พอเราได้วีซาพอพอเราได้วีซาแต่งงานแล้วแม่นบ่สิ่งที่เราจะได้ก็คือหนึ่งอ่าบัตรประจำตัวนี่ถ่ายถ่ายตั้งแต่มามาแรกๆด้วยวีซาคู่หมั้นแล้วพี่น้องจะต้องถ่ายบัตรประจำตัวนะคะบัตรบัตรประจำตัวก็คือบัตรบัตรสีชมพูเหมือนบัตรเหมือนบัตรคนต่างด้าวนั่นน่ะค่ะนั่นแหละพอแต่งงานเสร็จปุ๊บพอแต่งงานเสร็จแล้วก็ยื่นวีซ่าใหม่ก็คือวีซ่าแต่งงานได้วีซ่าแต่งงานนี่ก็มันมันก็จะแล้วแต่คนนี่แหละค่ะบางคนเฮ็ดได้ต่อได้ไปอีกปีหนึ่งแต่ว่าของอีนางนี่เฮ็ดได้ต่อสองปีได้สองปีจะไปต่ออีกทีหนึ่งก็นู่นแหละสองพันยี่สิบสามพู้นแหละพี่น้องมันก็จะต่อจะได้ต่อวีซ่าใหม่สองพันยี่สิบสามนะคะก็ก็ดีอยู่ได้สองปีค่ะเออโอ๊ยลืมชงกาแฟค่ะนั่นแหละสิ่งพอเราพอเราแต่งงานแล้วสิ่งที่เราจะได้ก็คือหนึ่งหมอประจำตัวเขาจะส่งหมอประจำตัวชื่อหมอประจำตัวของของเรามาเลยคนนอร์เวย์จะต้องมีหมอประจำตัวของของเจ้าของค่ะบ่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นหยังก็แล้วแต่จะต้องไปหาหมอประจำตัวเท่านั้นถ้าเกิดว่าหมอประจำตัวเช็กวินิจฉัยมาแล้วเป็นหนักเขาก็จะส่งโรงบาลใหญ่อิหยังจั่งซี้นะพี่น้องเออนั่นแหละได้หมอประจำตัวแล้วก็ได้เลขประจำตัวเลขประจำตัวก็เหมือนกับเลขบัตรประชาชนเรานั่นแหละพี่น้องก็คือเลขเลขประจำตัวนี่บัตรบัตรสีบัตรสีชมพูที่เราได้มาตอนแรกๆที่เราขึ้นมาเมืองไอ้มานอร์เวย์เลยด้วยวีซ่าคู่หมั้นนะบัตรหมายเลขที่อยู่กับบัตรประจำบัตรโอ๊ยงงหมายเลขที่ติดอยู่กับบัตรสีชมพูบ่แม่นหมายเลขประจำตัวเรานะคะหมายเลขประจำตัวเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราแต่งงานแล้วเออเราแต่งงานจดทะเบียนอยู่นอร์เวย์แล้วแล้วเราได้วีซ่าตัวใหม่ก็คือวีซ่าแต่งงานแล้วบัตรประจำตัวเราถึงจะมานะคะบัตรประจำตัวอ่าของคนนอร์เวย์จะมีสิบเอ็ดตัวค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยห้ามให้ผู้ใดรู้เด็ดขาดเลยค่ะบัตรประจำตัวแล้วก็อ่าแล้วก็อิหยังน้อแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารเปิดบัญชีธนาคารนี่จะต้องเปิดก่อนขออนุญาตแต่งงานจะต้องเปิดบัญชีธนาคารให้ได้ก่อนก่อนขออนุญาตแต่งงานนะคะอ่าบัตรบัญชีธนาคารมีแล้วก็คือเปิดเปิดธนาคารอยู่นี่แหละอยู่เมืองนอกนี่แหละค่ะแล้วก็อ่าพอแต่งงานเสร็จปุ๊บได้ได้หยังก็ได้อ่าหมอได้หมอประจำตัวได้เลขประจำตัวแล้วก็ได้เรียนฟรีได้เรียนฟรีค่ะได้เรียนฟรีเรา จะได้เรียนฟรีก็ต่อเมื่อเราแต่งงานแล้วคือกันเราแต่งงานจดทะเบียนได้วีซาตัวใหม่แล้วคือกันเราถึงจะมีสิทธิ์เรียนฟรีหกร้อยชั่วโมงค่ะหกร้อยชั่วโมงรู้รู้สึกว่านางนางเคยอ่านเจอว่าเอ่อกฎหมายเปลี่ยนใหม่ว่าหกร้อยห้าสิบชั่วโมงหรือว่าเจ็ดร้อยชั่วโมงนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเรียนเฉพาะเรียนภาษาเดะเรียนเรียนภาษาเรียนฟรี แต่ว่าคนอ่านางมีสิทธิ์เรียนฟรีสามพันชั่วโมงสามพันชั่วโมงนี่สามพันชั่วโมงนี่ก็คือหักไปหกร้อยห้าสิบชั่วโมงก็คือเรียนภาษาหักไปหกร้อยห้าสิบชั่วโมงคือเรียนภาษาคันว่าอีนางเรียนภาษาหกหกร้อยห้าสิบชั่วโมงเสร็จแล้ว จบแล้วแม่นบ่ครบหกร้อยหกร้อยห้าสิบชั่วโมง ก็คือเฉพาะเรียนเรียนภาษาอย่างเดียวนะคะ ครบหกร้อยห้าสิบชั่วโมงคันว่าอีนางอยากเรียนต่อ อยากเรียนวิชาชีพจั่งซี้อยากเรียนวิชาชีพสูงขึ้นไป ต่อจั่งซี้เราอีนางก็สามารถเอาชั่วโมงที่เหลือจากสามพันชั่วโมงอะเอามาเรียนฟรีได้ค่ะค่ะจั่งซั้นแหละมันดีจั่งซี้แหละนั่นนะคะ นี่คือสิ่งที่อีนางได้นะคะ แล้วก็อ่าถามว่าเฮ็ดงานได้บ่ได้อีนางสามารถเฮ็ดงานได้ตั้งแต่อีนางได้บัตรแล้วได้บัตรสีชมพูบัตรต่างด้าวนั่นแหละค่ะคันว่ามีช่องทางมีหมู่แนะนำงานให้นางก็สามารถเฮ็ดงานได้อย่างอย่างช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานางเฮ็ดงานความสะอาดอยู่กูนเนี่ยก็มีพี่คนไทยเขาแนะนำให้ค่ะอ่านั่นแหละ นางยังบ่ทันได้เรียนภาษายังบ่ทันได้รู้ภาษาแต่ว่ามีมีแหล่งงานให้ลงเรารู้จักคนรู้จักคนไทยนำกันเนี่ยเขาแนะนำให้เราเราเฮ็ดงานจั่งซี้แล้วงานมันแบบว่าเป็นทำทำความสะอาดบ่ได้พูดคุยอิหยังกับกับฝรั่งมากมายจั่งซี้เราก็สามารถเฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดได้คันว่าเราคันว่าเราเฮ็ดได้แล้วยอดเงินเกินหกหมื่นต่อปีจั่งซี้ภายภายในปีแรกที่เราที่เราได้บัตรสีชมพูแล้วก็เราได้เฮ็ดงานคันว่ายอดเงินเกินหกหมื่นเราต้องจ่ายภาษี แต่คันว่ายอดเงินบ่ถึงหกหมื่นจั่งซี้เราบ่ต้องจ่ายก็ได้ ก็คือบ่แม่นว่าบ่ต้องจ่ายก็ได้บ่ต้องจ่ายเพราะว่าเงินมันบ่ถึงหกหมื่นค่ะผิดถูกจั่งใดก็ขออภัยเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เข้าใจในแบบของอีนางที่สามีสามีอธิบายให้ฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่านี่นางจะถามสามีตลอดว่าจ่ายจ่ายภาษีบ่จ่ายภาษีเท่าใดจั่งซี้นะสามีเขาก็ไปคุยกับอ่าเจ้าของบ่แม่นเจ้าของเป็นผู้จัดการแคมปิงนี่แหละเขาก็เขาบอกว่าเออบ่ต้องเสียนู่นนี่นั่น เพราะว่ายอดเงินบ่ถึงบ่ถึงอ่ากำหนดที่จะต้องเสียนะคะ นั่นแหละค่ะเพราะนางเฮ็ดงานแค่แป๊บเดียวเฮ็ดงานแค่ แค่บ่โดนบ่หลายเฮ็ดได้เฮ็ดแค่ช่วงซัมเมอร์นิดๆหน่อยๆก็ยังดีพี่น้อง ยังได้พอได้ค่ารถไปโรงเรียนค่ะ นั่นแหละ อันนี้คือสิ่งที่อีนางสามารถเฮ็ดได้ก่อนที่จะได้เรียนภาษานะคะ ก่อนที่จะได้เรียนภาษาก็สามารถเฮ็ดงานได้เลย ตั้งแต่มีบัตรสีชมพูแล้วค่ะ สามารถเฮ็ดงานได้เลยนะคะ และแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็ รอเรียนภาษาก่อนเถอะพี่น้องเขาเว้าหยังบ่รู้เรื่องเลยอีหลีเวลาหัวหน้าสั่งงงสั่งงานว่าให้เราไปเฮ็ดตรงนั้นตรงนี้บ่ฟังบ่รู้เรื่องอีหลีเราโต้ตอบเขาบ่ได้ก็เหมือนเหมือนกับว่า เหมือนกับเราเป็นคนโง่ไปเลยน่ะพี่น้องนึกออกบ่เออ จั่งใดก็ นะอยากเฮ็ดงานก็อยากเฮ็ดแต่ก็รอเรียนรอเรียนให้มันจบก่อนนะคะรอเรียนภาษาให้มันพอพอพอได้ก่อนน่ะนะ พอได้สื่อสารกับเขาแหน่สักหน่อยน่ะค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะนี่นี่ก็วนมาถึงอ่าเรื่องหาหมอเนาะ เรื่องหาหมอก็ตอนแรกนางเข้าใจว่า อ่านางบ่นางยังบ่ทันได้นางเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่แม่นบ่ยังบ่ทันได้เสียภาษีให้กับประเทศเขา แน่ๆล่ะนางเข้าใจแน่ๆแหละว่านางเวลาไปหาหมอจั่งซี้ก็ต้องเสียเงินเองอยู่แล้ว ต้องเสียเงินเอง แล้วนางก็เข้าใจว่าคนทุกคนอยู่นอร์เวย์น่ะ คือเขาเฮ็ดงานเสียภาษีก็แพงแล้วแม่นบ่เสียทุกเดือนแหมพี่น้องเสียทุกเดือน เสียภาษีก็แพงแล้วคิดว่าอ่าเรื่องหามงหาหมอก็มันก็น่าจะฟรีให้กับประชาชนเขาจั่งซี้นะแต่ที่จริงบ่แม่นนะคะ ทุกคนทุกคนจ่ายเงิน จ่ายเงินคือกัน ไม่ว่าจะรักษาเยอะรักษาน้อยรักษาหยังจ่ายเงินคือกัน แต่ว่าก็จ่ายบ่แพงดอกพี่น้อง จ่ายจ่ายบ่แพงดอก อืมก็จ่ายเงินคือกัน แต่เขาจะมีแบบว่าคันว่าคุณหาหมอ หาหมอซื้อยาอย่างที่นางเคยเล่าไปในอ่าคลิป คลิปก่อนหน้านี้นะคะ หาหมอซื้อยารวมกันเนี่ยครบสามพันครบสามพันเมื่อใด ปีใดปีนั้นคุณจะหาหมอฟรีตลอดทั้งปี หาหมอฟรีตลอดทั้งปี แต่ว่าบ่แม่นซื้อยานะซื้อยาร้านขายยา เพราะว่าร้านขายยากับกับโรงหมอนี่มัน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 แยกกันอยู่แล้วร้านขายยาก็ส่วนร้านขายยานะคะบ่เกี่ยวกันยาบ่ฟรี <laughs> ยาบ่ฟรียาต้องซื้อคือเก่านะคะนั่นแหละ คันว่าเราหาหมอครบสามพัน สามพันโครนภายในปีนั้นเราเราก็จะสามารถแบบว่า หาหมอได้ฟรีตลอดทั้งปีพอพอเบิดปีนั้นแล้วปุ๊บเข้าปีใหม่เราก็เริ่มต้นใหม่เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่จั่งซี้นะพี่น้องให้ครบสามพันอีกคือเก่าจั่งซี้นะ ค่ะตอนที่นางไปหาหาหมอภายในเนาะ ตอนหมอย่างออกมารับตอนแรกคิดว่าผู้ช่วยหมอพี่น้อง ผู้ช่วยหมอตอนแรกอะคิดว่าผู้ช่วยแบบเป็นผู้ช่วยพยาบาลจั่งซี้นะแต่บ่แม่นหมอย่างออกมารับเองเลยหมอก็ยังสาวๆยังสวยๆอยู่เลย ยังเบิ่งเด็กน้อยอยู่เลยน่ะพี่น้อง อืมนั่นแหละ เขาไปตรวจภายในให้ ผ้าปงปงปิดปากก็ก็บ่ปิดเนาะบ่มีผ้าถุงให้เปลี่ยนพร้อมให้ถอดกางเกงตรงนั้นเลย แต่ว่ามันแต่ว่าเขาจะมีห้องห้องตรวจอ่าห้องตรวจภายในโดยเฉพาะเข้าไปสองคนกับหมอแล้วก็ล็อกล็อกก่อนจั่งซี้นะคันว่าคนไข้จะให้แฟนหรือให้ญาติพี่น้องพ่อแม่เข้าไปนำก็ได้คันว่าคนไข้อนุญาตให้เข้าไปจั่งซี้นะอืม แล้วแต่ก็เข้าไปในเข้าไปในห้องนั่นก็หมอก็ให้ถอดกางเกงแล้วก็ย่างขึ้นย่างขึ้นเตียง ก็ถอดตรงนั้นแล้วก็ย่างขึ้นเตียงตรงนั้นเลยโจงๆตรงนั้นเลยพี่น้อง เออ <laughs> ตอนแรกก็ว่าบ่อายดอกเพราะอยากหาหมอ อยากให้หมอตรวจ อยากหาหมอ แต่พอไปเห็นไปตรงพอให้ให้ถอดตรงนั้นแล้วก็ย่างขึ้นเตียงเลยมันก็เขินๆอายๆน่ะพี่น้อง เออ อยู่เมืองไทยก็ยังแบบแบบว่ามีผ้าถุงให้เนาะผ้าถุงให้เปลี่ยนจั่งซี้นะเออ <laughs> ค่ะ ไปพอไปอ้าขาให้หมอให้หมอตรวจแล้วหมอหมอก็บ่ใส่ผ้าปิดปุงปิดปากเดะเขาก็ไปแบบส่องเบิ่งแบบสดๆจั่งซี้แหละหมอผู้หญิง แต่ว่าถุงมือเขาใส่เขาใส่สองสองชั้นอยู่ถุงมือใส่สองชั้นอยู่ผ้าปิดปากบ่ปิด แล้วก็ตรวจโดน ตรวจให้โดน ตรวจให้ละเอียดเลยพี่น้อง ไอ้เราก็เป็นผู้หญิงเราเราก็ย้านกลิ่นเนาะพี่น้องย้านหมอเขาได้กลิ่นบ่ดีของเราเราก็เขินเราก็อายแม่นบ่ล่ะ เออ ก็ว่าคิดในใจเอ้าหมอ หมอคือบ่ใส่ผ้าปิดปากแหน่จักหน่อย <laughs> เออพี่น้อง โอ๊ย เนาะ เขาก็ให้ถอดตรงนั้นเลยบ่มีห้องนงห้องน้ำให้ล้างก่อนเดะเขาถอดเสร็จปุ๊บขึ้นเตียงเลย ตรวจตรวจโดนอยู่ตรวจประมาณยี่สิบกว่านาทีตรวจโดนอยู่พี่น้องตรวจ เก็บ อ่า เก็บตัวอย่างไปตั้งสามหลอด เก็บตัวอย่างไปตรวจพี่น้อง ดีอยู่ค่ะ ดีอยู่จ่าย อ่า หมอบ่ได้ให้ หมอบ่ได้เขียนใบสั่งยามาให้ไปซื้อยา เพราะว่าไอ้นางตอนก่อนนางจะไปหาหมอนางก็บอกว่า หมอบอกว่านางตกขาว ตกขาวมีกลิ่นจั่งซี้นะ ตกขาวมีกลิ่นบ่หายจั่งซี้นะ คันว่าอยู่เมืองไทยเราก็สามารถซื้อยาเองได้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง คันว่าตกขาวมีกลิ่นเราก็ซื้อยาสอด ซื้อยาแก้อักเสบกิน เพราะว่าของผู้หญิงมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนน่ะพี่น้อง บางทีน้ำ บางทีเอาน้ำเย็นล้าง ล้างจีมิเราน่ะ เออ เอาน้ำเย็นล้างจีมิเราบ่อยๆมันก็อักเสบเดะ แค่น้ำเย็นเดะ แค่น้ำธรรมดา แต่ว่าแต่ว่ามันเย็นนี่เดะ ภายในก็เกิดการอักเสบได้จั่งซี้น่ะพี่น้อง อืม นั่นแหละ มีภายในเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยของผู้หญิง เดี๋ยวเสี่ยงอักเสบ เดี๋ยวเสี่ยงติดเชื้อ ติดแบคทีเรีย นู่นนี่นั่นเยอะแยะ ค่ะ ผู้หญิงต้องดูแลรักษาตัวเอง เป็นหยังผู้หญิงจะต้องไปตรวจภายในทุกปี เพราะว่ามันเสี่ยง เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง เสี่ยงต่อการเป็นนิ่ว เป็นนู่นเป็นนี่พี่น้อง เออ นางก็บ่อยากเสี่ยงเนาะ นางก็ตรวจทุกปีนั่นแหละค่ะ อยู่เมืองไทยก็ตรวจเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละหมอก็บ่ได้สั่งเขียนยาให้บอกให้ไปซื้อยาอยู่ร้านขายยา ยาซงยาสอด ยาแก้อักเสบบ่มี บ่มี หมอบอกว่าให้รอผลอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งถึงสิบสี่มื้อ นี่แหละค่ะ บ่มียาการบ่มีหยังให้กลับบ้านเฉย <laughs> จ่ายเงินก็ประมาณสองร้อย สองร้อยยี่สิบสี่คนพี่น้อง ตรวจหาหมอรอบรอบเนี้ยสองร้อยยี่สิบสี่คนเป็นครั้งแรกที่นางหาหมออยู่เมืองอยู่เมืองนอกนะคะ หาหมออยู่เมืองนอก ครั้งแรกเลย ก็ยังดีค่ะได้หมอประจำตัวเป็นผู้หญิงก็ยังดีอยู่ แต่ก็พูดฟังหยังบ่รู้เรื่องดอกแต่ว่านางก็ได้แบบว่าเขียน เขียนสลิปใส่กระดาษไปนะ แปลจากไทย แปล พิมพ์ภาษาไทยให้มันแปลเป็นภาษานอร์เวย์ เขียนเขียนไปเอาไปให้หมออ่าน แต่ว่าแอปโทรศัพท์มันก็บ่ชัวร์ดอกพี่น้อง บางคำเราเขียนเป็นภาษาไทยมันก็แปลเป็นภาษาอังกฤษหรือนอร์เวย์ไปไปแนวอื่นจั่งซี้นะ เออ ก็อ่านก็งงงอยู่ <laughs> แต่หมอก็เข้าใจกับอาการที่เราเป็นน่ะกับผู้หญิงนำกันเนาะ หมอเขาก็เข้าใจอยู่ เขาก็ถามว่า มีคิดคิดคิดว่าจะท้องบ่จั่งซี้นะ คิดว่าจะท้องบ่คิดว่า เพราะว่าอาการของอีนางนี่เกิ่งไปทางท้อง เกิ่งไปทางมะเร็งปากมดลูกระยะสั้นจั่งซี้นะพี่น้อง มันกึ่งกึ่งกลางกลางก็บ่แน่ใจ ก็บอกบอกหมอว่าบ่คิดบ่คิดว่าฉันท้องบ่หนูเนี่ยบอกหมอว่าฉันบ่คิดว่าฉันท้อง เพราะแล้วก็ฉันก็บ่เคยตรวจนำ <laughs> สามีไปย่างมาออกไปย่างข้างนอกย่างกลับมาอากาศดีพี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยหนาว หมอกลงเบิดมื้อพี่น้อง นั่นแหละก็บอกหมอว่าฉันบ่เคยคิดว่าฉันจะท้องจะต้องท้อง ฉันบ่คิดว่าฉันท้องจั่งซี้นะหมอก็เลยบอกว่าเออ ก็นั่นแหละก็บ่ต้องบ่ต้องกังวลบ่ต้องกังวลหยังมากมาย เพราะว่า เดี๋ยวรอรอผลน่ะนะรอผลบ่ต้องคงบ่ต้องเครียดอิหยังรอผลอยู่ซื่อๆใจเย็นๆสบายๆนั่นแหละค่ะ ประสบการณ์การไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะก็ผ่านไปด้วยดีก็รอรอผล รอผลนี่ก็คือบ่มีอ่าส่งอีเมลหรือว่าส่งอ่าข้อความหรือโทรมาบอกนะคะ ให้เราเข้าไปมันจะมีแอปแอปหนึ่งของของโรงพยาบาล เวลาคนนอร์เวย์เนี่ย เขาไปหาหมอเสร็จแล้วแม่นบ่คันว่าหมอเขาบอกว่าให้รอผลรอหยังเขาก็จะมีแอป แอปก็คือแอป เขาเอิ้นแอปหยังวะ แอปติดตามผลของโรงพยาบาลนี่แหละพี่น้อง เออ ย่าตัก นั่นแหละ ก็จะให้เขาให้กรอกข้อมูลเข้าไป ใส่ใส่ชื่อเราเข้าไป คันว่าผลเราออกแล้วเราก็สามารถเบิ่งในแอปนั้นได้เลยจั่งซี้นะ พี่น้องนี่แหละค่ะ ก็ดีดีอยู่ พี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็นานแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันสิโดนเกินไปเว้า โดนเกินไปเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย